เบิ่งได้หลายปานใด <laughs> เออไป เปลี่ยนทาง <laughs> ยาง โอ้อย่ายางเซ่แม่เว้ย เอาไปเบิ่งบักพริกเฮาเบิ่งมันเหี่ยวบ่กำลังเอาลงวังหันนั่น ยามบักพริกแหน่จักหน่อย โอ้บักพริกข่อยพี่น้องนี่ มัน พี่น้องซอกาวเพิ่นมาซอยปลูกบักพริก จ้ะ ในเพิ่นมาจากโคเปนเฮาในเมือง พาเพิ่นมาลุยสวนทางพูนกับเบียร์บักอื้อข่อยสิเอาลงมื้อนี้ล่ะพี่น้อง เอ้ามันคืออันดินมันทบ
เตี้ย
เออ อ่ะ อ่ะไป เฮา ไปเฮ็ดต่อมื้อนี้สิเฮ็ดมีกะทินะคะ
พอจะกลับบ้านเหมือนจะเหนื่อยยังไงไม่รู้เนาะ
เออก็อยากจะอยู่ต่อสมั้งคิดว่าว้ายดอกไม้ค่อยสวยขนาดเลยนี่
น่าจะแบบ
อันนี้คนละสี
อยู่สัก2 อาทิตย์
เออเนาะเนาะ
อยู่สายจะอยู่จนให้คุณลาสเบื่อไปเลย
นี่ก็มิถุนาก็ summer แล้วเธอก็มาสิพาลูกหลานมา
ไทย
อ๋อเหรอ เออ
สิกลับไปหาอีแม่
กลับไปหาไอ้แม่อันนั้นมันท่านพ่อแต่อีหลาเล่มอีก
อีแม่ตัวน้อย
อีแม่ตัวน้อยๆ อีแม่ตัวน้อย
ๆเขาเรียกอะไรยายคนแคระของหลานชายเขา
ๆเอาคนแคระของหลานชาย
พี่
เออกินได้อันนั้นเป็นสาระแหน่ตัวเฮ้ยเก็บมาแล้วแหละ
สะระแหน่
ม่วนใส่โลดบ้านเฮา เฮ้ยเดี๋ยวข่อยสิไปเบิ่งอันนั้นข่อยก่อนว่า อันมันเป็นจังใดมันสำบายดีบ่ อันนี้แหม ที่มันเป็นยาน่ะนะเธอนี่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  นี่เราไปเก็บมานะที่สวนเนี่ย เนี่ย รากมันใหญ่อลังการเลย นี่แม่นี่แม่นี่แม่ อีหละมาถือให้ <laughs> มันสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่เด้อหากันนั่น เอาหน่อยมาถือให้เอี่ยแน่
เขาเรียก เขาเรียก รากมีประโยชน์อย่างไร
เออ อันนี้หากมันเอาไปตากแดดล้างสะอาดๆแล้วไปตากแดดนั่นแล้วก็ไปต้มกินเป็นยา แก้โรคมะเร็ง ด้านอนุมูลอิสระเยอะนี่ไง
แล้วใบ
วัชพืชใบมันเอาไปแกงออมแล้วข่อย เอาไปเฮ็ดเป็นใบซ่าก็ได้ ดอกมันไปเฮ็ดน้ำผึ้งฝรั่งเพิ่นไปเฮ็ดน้ำผึ้งแล้วก็เอาไปตากเป็น
เป็นใบชาเป็นดอกชา
เอาไปตากแล้วไปทำเหมือนดอกไอ้นั่นไอ้บ้านเราไง ดอกอะไรเนาะที่หวานๆนะไปต้ม
แต่จริงๆแล้วนะ
มันกินได้หมด
พวกเนี้ย ทำได้ทั้งหมด แล้ว เคยอ่านในหนังสือของเดนมาร์ก พวกเนี้ยเขาเอาไปกลั่นทำเป็นน้ำหอมได้ด้วย แล้วก็รากเนี่ยเขาก็เอาไปกลั่นทำเป็นอะไรนะ หัวน้ำหอม จะหอม และคนที่เนี่ยเขาชอบปลูก
แต่จริงๆมันเป็นยานะ ต้านอนุมูลอิสระอย่างแรงเลย นั่นแหละ ฉันไปค้นพบแล้วเจอแล้ว ขอบคุณพี่น้องที่แบ่งปัน จ้ะ อันนี้อยู่บ้านข่อยได้นี่ ฮากยาวบ่ อวบไหม
แล้วก็
อวบเหมือนคนถือ
ไม่เหมือนสะระแหน่ไทย
คน ดอกไม้เขาบอกเขาเอาไปตากแห้ง แล้วเขาจะล้างน้ำดีๆ แล้วเขาจะแบ่ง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 แล้วเอาไปตากแห้ง แล้วเขาจะมาใส่
สะระแหน่ไทยมันอร่อยกว่า
อบไว้ แล้วเขาจะชงทำเป็นชา เขาบอกคนแพ้ เกี่ยวกับแพ้อากาศ แพ้อะไร เขาบอกว่าให้กินแบบเนี้ย เขาบอกจะช่วย
ช่วยได้ โอเคเนาะ
จ้ะ
จะเอาไปตำพริกเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เอาคุณนายคิมมาเดินเข้าบ้าน
อันนี้จะเอาไปไหน
ฮะ เอาไปแช่น้ำคืน เพราะว่าเราจะเก็บไป เราจะตากล้างสะอาด